เราจะไปเที่ยวไหนกัน ไปทุ่งดอกกระเจียวบาน จังหวัดชัยภูมิ รอไปเรื่อยๆขึ้นรถขายโอเน็ตมันเป็นยังลูก
ยังไม่ค่ะ
เน็ตมันซ่า มันเป็นยังคือซ่าลูก ฮะ
อืมมันบ่แห้ง
มันบ่แห้ง <laughs> เน็ตมันซ่า มันบ่แห้ง <laughs> แม่คิดสิไปใส่นี่
ไม่เชื่อ
ไปเที่ยวใส่ลูก
ไม่เชื่อชอบตาม
ไปเที่ยวช่องจอม <laughs> ไปยังช่องจอมมันไกลโพดแม่สิพาไปเที่ยวชัยภูมินี่ นาคิดไปกับไผแน่
เขาจะเอาเชื่อบางแล
ทุ่งดอกกระเจียวลูก
ไหนไม่เชื่อทำมันที่หรอก
ไปเที่ยวทุ่งดอกกระเจียว สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ข้างนี้เนี่ย
ภูมินล่ะไปไหน ภูมินอยู่บ้านกับป้าที่บุรีรัมย์ค่ะ เอามาแต่นาคิน พานาคินมาเที่ยว นาคินบอกว่าอยากเที่ยวค่ะ สวัสดีครับทำยังไง เร็วๆสวัสดีครับลุงก่อนนั่น นาคินเฮ็ดบ่เป็นเด้มาแม่ถือไว้ให้แล้วคนเก่งแล้ว นั่นแหละนาคินสิบ่ได้เที่ยวแม่จะบ่พานาคินไปเที่ยว ลุงถามแม่แล้วภูมินล่ะ ไปจากคนนี่ถามมาอาจจะไปจากคนโบเบ้ไปบ่เอาเบิ้งได้โบเบ้เข้าใจใส่โบเบ้ใส่โบเบ้เอาเออแล้วลูกคอย คุณโบเบ้โบเบ้ก็ไปพ่อจากนาคิน สวัสดีผู้เข้าชมค่ะ มาเด้อไปเที่ยวน้ำกันสิพาลูกทะลูกไส้ไปเที่ยว ทุ่งดอกกระเจียวบานเออจังหวัดชัยภูมิแซ่บบ่ลูก แม่กินน้ำได้บ่ให้แม่กินน้ำบ่
จะกินชื่อดำไม่ได้เลย
ใส่น้ำให้แม่กินน้ำเป้านี่นะนาคิดว่าให้แม่กินโอชีน้ำนะ
เออ
กินน้ำได้บ่มาซิมแหน่แซ่บบ่อยากหูแซ่บบ่ชิมได้เร็วได้ซิมมึง
บ่
เออขี้ที
กินน้ำเปล่าน่ะ
<laughs> กินน้ำเปล่านั่นเอาแม่ก็อยากกินโอชิแม่บ่ให้กินน้ำบ่ซื้อให้แล้วทีหลังแซ่บคักเซ็ดปากได้นั่นโอ้ยกระดาษทิชชู่ในถุงดำไอ้ถุงอันนั้นบ่โบถุงอันเออนั่นแหละไปเที่ยวชัยภูมิค่ะ
ใช่ทุ่งดอกกระเจียว
ไปเที่ยวทุ่งดอกกระเจียว
เออ
<laughs> จังหวัดชัยภ
อันที่จริงเนี่ยถ้ำอะไรนะถ้ำบัวแดงครับถ้ำแก้วอย่างสักอย่างหนึ่งมันก็เป็นที่เขาเที่ยวดิ
ูมิ หรือว่าเราจะไปถ้ำแก้วก่อน
ทำเกี่ยวกับยุคเดือนทอง
เออ ไปบ่
ทำว่าเดียงกับการมา
หรือว่าเขาสิไปเที่ยวใส่
ว่าทำเกี่ยวกับว่ามี
แล้วไปจุดหมายนุ่นไงทุ่งดอกกระเจียวไง
ทุ่งดอกกระเจียวบ่โอเค
เออเขาตั้ง
ไปดอกกระเจียวโลด
แล้วก็เขา
นายขี้กินอิ่มไปเช็ดปากให้สะอาดเรียบร้อยแล้วเร็วๆน้ำมันเฮียใส่ปาก เช็ดดีๆลูกเช็ดดีๆ
ด้วยเงินทุนหนึ่งพันห้าร้อยบาท
ไอ้หัวจะขาด